สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังตื่นแต่เช้าเลยด้วยวันนี้อิคคิวซังใส่เสื้อหนากี่ตัวหนึ่งสองแล้วก็หมวกอุ่นสองชั้นท่านผู้ชมวันนี้อากาศเย็นมากบวกกับ นึกว่าเช้านี้จะมีทะเลหมอกเราก็รีบขึ้นมาเนาะอิคคิวซังเนาะสุดท้ายมีไหมครับ มีอะไรแทน
หมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อิคคิวซังมาที่ ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้มาไม่เจอหมอกแต่จะเจอเออไม่เจอทะเลหมอกแต่เจอหมอกแทนนะฮะ <laughs> นอนไหนกันเอ่ย ไอคิวซัง เอฟ ซี คิวซังบอกว่าตามผลงานคิวซังอยู่ทักทายกันแต่เช้าเลยนะฮะไปคิวซังเดินไปชมบรรยากาศยามเช้า ที่ จุดชมวิวม่อนสนกัน เป็นไงบรรยากาศยามเช้านี้คิวซัง หนาวไหม
ดาว
อืมไปเราเดินลงไปข้างล่างกัน วันนี้เราเจอบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชม ก็สวยไปอีกแบบนะคิวซังเนาะ
ครับ
เสียดาย ไม่เจอทะเลหมอก แต่เจอหมอกแทนนะฮะคือแบบ มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะมีแต่ หมอกและก็หมอก บรรยากาศเช้านี้ แล้วก็ที่มีเสียงอะไรด้วยใช่ไหม
ฟ้าร้อง
มีเสียงฟ้าร้องด้วยนะท่านผู้ชม แต่เรามาเมื่อกี้ไม่ตกแล้วนะคิดซังเนาะ
ครับ
เรายังเห็นแบบท้องฟ้าแบบ อ่าอันนั้นอยู่นะไปคิดซังเดินลงไปด้านล่าง
ตัว
เร็ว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 ก่อนที่ฝนจะตกลงมาเดี๋ยวคิดซังต้องไปโรงเรียนอยู่นะฮะตอนนั้นคิดซังเลยบอกว่า โอ้โหเหมือนเรายืนอยู่กลางฝนแล้วเนาะคิดซังเนาะ เพราะคิดว่าน่าจะเป็น อ่าอะไรอะ น้ำค้าง หมอกที่มันเกาะใบสนอยู่ ไปเร็วไปเร็ว วาย เราต้องอยู่นอก นี่ โอ้ยชิวซังไม่ใช่แล้วฝนมาแล้วนี่ ฝนตกท่านผู้ชม บรรยากาศเช้านี้ท้องฟ้าไม่เป็นใจนะ แต่ก็ได้บรรยากาศดีๆอยู่เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่บรรยากาศเช้านี้ กับบรรยากาศหมอกๆว้าว ฝนก็ตกท่านผู้ชมนี่ลานกางเต็นท์ของเราวันนี้ไม่มีรูจิกุ่งอะไรคิวซัง
ไม่อยู่
ฮะ มีรูแต่ว่าอ๋อดักไว้อยู่เหรอได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้
ทำไมรูนี้นี่ไม่ได้ตลอดเลยเนาะ โอ้ยฝนตกท่านผู้ชม แต่ว่าบรรยากาศดีมากดู หมอกคือขาวไปหมดเลยนะใครที่จะมาเที่ยวช่วงนี้ก็เตรียมตัวมาให้ดีเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
เตรียมอะไรมาด้วยอิคคิวซัง
เสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนมาด้วยเติมอ่าอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับการป้องกันฝนเนาะส่วนบ้านพักนะใครอยากมาพักที่นี่ก็ให้ทำการ walk in อย่างเดียวเลยสำหรับบ้านที่นี่อิคคิวซังเราไปหลบร่มแล้วก็ถ่ายคลิปกันมุมนู้นดีกว่าไป ตรง ตรงตรงอาอาคารทางนู้นเพราะว่า ฝนเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยตอนที่ฝนตกแล้วก็มีหมอกแบบเนี้ยโอ้โหมันฟินมากเลยบรรยากาศดีดีท่านผู้ชม
ข้อนี้รู้นี่ต่อ
ฮะมีไหมมีไหม มีไหม
มี
โอ้ยนี่ดูตัวตัวนี้ได้ได้ได้จิกุ่ง
เห็นขาวไหม
ว้าวเห็นขาไหมท่านผู้ชมนี่ <laughs> วิธีการดักของ ก็คือไม่ทำให้ดินเสียด้วยนะคิวซังเนาะ
ครับ
เนี่ยดักให้มันอยู่ใน หลอดแบบนั้นเลยนะฮะ โอ้บรรยากาศดีดียิวซังขอถ่ายรูปสักรูปหนึ่งได้ไหม นี่นี่อ๋อนี่เราต้องยืนใต้ต้นไม้แบบนี้ นี่รอดจาก หยดฝน โอ้เสียดาย วันนี้มาไม่เจอทะเลหมอกแต่ว่าเจออะไรแทนนี่คิวซัง ฮะอู้ได้ยินไหมท่านผู้ชม เสียงอะไร
ฮะ
เสียงอะไร
เสียงฟ้าร้อง
เสียงฟ้าร้องพ่อคิดว่าถ้าไม่มีหมอกตรงนี้เราจะเห็นฝนตกอยู่ในเมืองตอนนี้แน่ๆเลยนะข้างล่างตรงฝั่งฝนน่าจะตกแน่ๆเลย น่าจะตกแบบ เยอะเลยล่ะเนาะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้ท่านผู้ชมนี่ลานกางเต็นท์ที่นี่เปิดให้บริการตลอดทั้งปีแล้วเนาะคิวซังเนาะใครอยากจะมาใช้บริการก็สามารถมาได้ทุกวันเลยเนาะส่วนบ้านพักหลังนี้ถ้าใครมาถึงก่อนก็ได้ก่อนนะมีหลังนี้หนึ่งหลังแล้วก็ห้องนู้นหนึ่งห้องไม่แน่ใจว่าจะมี
ครับ
อ่า ให้ สำหรับคนที่มาสายหรือเปล่านะถ้าใครมาถึงก่อนก็มีโอกาสได้ก่อนแน่นอนเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
บรรยากาศยามเช้าแบบนี้นี่ถ่ายรูปสวยมากนู่น พี พี เอฟ ซี อี คิวซังมาจากที่ไหนไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆเจอ อี คิวซังปุ๊บ ทักว่าไง ทักว่าไง อี คิวซังเลยใช่ไหม
ครับ
แหมอิจฉาอิจฉาคนมี เอฟ ซี เยอะนะท่านผู้ชมช่วงนี้ลูกอะโวคาโดเราก็ยังขายอยู่เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ขายในราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยเก้าสิบบาทครับ
สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ทั่วไทยใครที่อยากจะลองชิมลองทาน ลูกอะโวคาโดสายพันธุ์เฮสของเราก็อย่าลืมทักมาหาเราได้ เราจะจะส่งให้ถึงบ้านเลยเมื่อวานส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สั่งเมื่อวานวันก่อนก็รอรับได้เลยรับรองว่าคุณจะได้ อะไรนะ จะได้อะไร
อะโวคาโด
อะโวคาโดสายพันธุ์แฮทอร่อยๆเนื้อเหนียวเหนียวมันๆถึงบ้านแน่นอนเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้แก่จัดแล้วด้วยนะใครอยากจะได้อยากจะลองชิมอย่าลืมทักมาหาเราได้เราจะส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะฮะส่วนบัวหิมะที่ หลายๆท่านอาจจะถามมาเหมือนกันก็เดี๋ยวจะมีขายเร็วๆนี้ในราคาน่าจะอยู่ที่ สามโล นะสามโลสามโลหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีเนาะคิวซังเนาะ สนใจเราต้องจัดโปรให้ท่านผู้ชมได้ลองชิมลองทานกันดูแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นู่นบรรยากาศ โอ้โหมันดีมากชอบ ชอบถ่ายคลิปมุมนี้ท่านผู้ชมเวลาถ่ายแล้วมันสวยมากถ่ายแบบนี้ นี่ ถ่ายผ่านต้นไม้แบบนี้แล้วก็ ไหลไปแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ มันจะได้มุมบรรยากาศแบบนี้แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือมุมนี้ เวลาถ่ายรูปก็จะสวยมากมุมบันไดมุมนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
สวยงามตามท้องเรื่องท่านผู้ชม อ่ามาคุยเรื่องเต็นท์กันต่อเนาะราคาเต็นท์ราคาเต็นท์ราคาเต็นท์หลังละเท่าไหร่คิวซังจำได้ไหม
ครับ ราคาเต็ม
ใช่หลังหลังละกี่บาทคิวซังจำได้ไหม หลังเต็นท์นอนได้ สองถึงสาม ท่านราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทไม่รวมเครื่องนอนเนาะใครอยากได้เครื่องนอนก็ต้องเช่าเพิ่มหมอนผ้าปูรองนอนหรือไม่ก็อ่าอะไรนะอะไร
ครับ
อ่าผ้าห่มเนาะ
ครับ
ก็ต้องเช่าเพิ่มอีกต่างหากก็ราวๆก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ อ่าสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทต่อหลังเนาะ
ครับ
โดยประมาณส่วนบ้านพักหลังนี้ราคา น่าจะอยู่ประมาณ สองพันถึงสองพันห้าร้อย บาทผมก็ยังไม่ได้เช็คราคาให้แบบจริงๆจังแต่ราคาไม่เกินนี้แน่นอนเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอเคเช้านี้บรรยากาศประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ฝนตกแล้วเดี๋ยวคิวซังต้องไปโรงเรียนอีกนะฮะบรรยากาศก็เอาแบบหมอกๆแบบนี้เลยปกติเรามาจะเห็นทะเลหมอกกว่านี้เราเจอ <coughs> อุ้ยหมอกฟุ้งๆแบบนี้แทนแต่ก็สวยไปอีกแบบนะ ใครมาแล้วเจอหมอกแบบนี้นี่บางคนชอบแล้วก็ฟินไปกับมันด้วยเลยนะฮะเพราะว่า มันได้ฟีลบรรยากาศอยู่ใน สายหมอกเลยเนาะคิวซังเนาะดูสิสวยงามตามท้องเรื่องครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับดีเอ้ยเราติดตามรับชมได้เร็วๆนี้อย่าลืมเลยนะครับพี่คิวซัง
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซับด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูครับ
ไม่ซุงค่ะ